โอ้ พี่น้อง เมื่อคืนนี้ฝนตกครับผม น้ำป่าไหลลงมาครับผม ตุ่มเฮาสิเห็นบ่พี่น้อง มึงดูนะ น้ำแดงลงมาเลย โอ้ พัดหนีไปเลยวะ ตุ่มเฮาพี่น้องเอ้ย ปะโถ ปะโถ น้ำมาครับผม ครับ เมื่อวานนี้น้ำบ่มี ไปครับพี่น้อง ไปลุ้นนำกันครับผม นี่ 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 นี่ครับ น้ำมาครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกครับ น้ำป่าไหลครับ ลุ้นนำกันครับ ว่าเฮาสิได้บ่ครับพี่น้อง สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ที่เข้ามารับชมช่องอ้ายศรีคนชอบหากินครับ มื้อนี้ผมสิพามาดักปูคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ด้วยอุปกรณ์ดักปูเฮาครับพี่น้อง แล้วก็เหยื่อเก่าเฮาแล้วครับผม เหยื่อเก่าเฮาครับ นี่ครับ ก่อนในการดักเฮาคือเก่าครับพี่น้อง หมายก็จะเป็นในหุบเขา ในลำธาร ในหุบเขาเนาะพี่น้องเนาะ ในหุบเขา ผมก็บ่รู้ว่าหมายนี้เนาะ เฮาสิได้หยังพี่น้อง เดี๋ยวเฮาจะมาติดตามรับชมนำกันครับผม ผมสิเบิ่งหมายก่อนครับพี่น้อง เบิ่งหมายกัน นี่ก็สิเป็นหมายเนาะพี่น้องเนาะ หมายลักษณะนี้แหละครับผม น้ำใสๆ นำหินนำเขา ลักษณะนี้เลยครับ ที่ผมสิพาพี่น้องมาดักเนาะพี่น้องในมื้อนี้เนาะ ในน้ำหรือว่าในลักษณะนี้ผมก็บ่เห็นอิหยังเลย ว่าสิมีสัตว์อิหยังเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันเป็นน้ำใส มันอาจสิลี้อยู่นำหินจังซี่ก็ได้ครับผม ในพุ่มไม้จังซี่ก็ได้พี่น้อง นี่ครับ เป็นป่าเป็นเขาจังซี่เลย นี่ครับ นี่ ทางพุ้นก็เป็นเขาครับผม นี่ก็เป็นหลุบแอ่งน้ำไหลลงไปเรื่อยๆ ตามลำธารไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ เอา เดี๋ยวคลิปสิยาวครับผม ผมขออนุญาตดักเลยครับ เอาหม่องนี้แหละครับผม ใต้พุ่มไม้นี่ครับพี่น้อง คลิปนี้ผมก็บ่รู้ว่าเฮาจะได้หยังเนาะพี่น้องเนาะ มาลุ้นนำกันมื้ออื่นเช้าครับผม ขออนุญาตใส่กันครับ ไปครับพี่น้องเฮา ลุยเลยครับผม หลังแรกพี่น้อง มา ลุยกันครับ ผมก็บ่รู้ครับว่าเฮาสิได้หยังเนาะพี่น้องเนาะ ลองเบิ่งครับ ถ้าหมายลักษณะแบบนี้เฮาสิได้หยังพี่น้อง ครับ หลังแรกครับผม เฮาใส่ไป ผมก็สิใส่ลงไปพุ้นนะครับ เรื่อยๆ ครับผม ใส่ลงไปเรื่อยๆ ครับ แล้วเฮาสิได้หยัง เฮามาลุ้นนำกันมื้ออื่นเช้าครับผม ไปครับพี่น้อง หลังที่สองครับผม ไปลุยเลยครับ หลังที่สองก็ใส่ตรงนี้นะพี่น้อง ใส่ตรงนี้ครับ หลังที่สอง หลังแรกเขาใส่อยู่พุ่นครับ นี่ครับ หลังแรกผมใส่ไว้นี่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ มีปลาน้อยอยู่ครับพี่น้อง มีปลาน้อย ที่เขาให้เฮาบ่ครับ นี่ครับ หลังที่สองผมใส่ไว้พู้นครับผม หลังที่สองใส่ใกล้ๆ กันเลย เดี๋ยวเรามาลุ้นนำกันครับ ผมขออนุญาตใส่กันครับผมพี่น้อง หมายแบบนี้เฮาสิได้หยังเนาะพี่น้อง มาติดตามลุ้นติดตามชมนำกันเลยครับ ในมื้ออื่นเช้าเนาะพี่น้องเนาะ นำหมายแบบนี้ ในป่าเขาเลยครับผม กลางป่าเขาเลย พี่น้อง นี่ครับ หมาย ไปลุยกันเลยครับ อนุญาตใส่กันครับ ครับ หมายเนาะพี่น้องเนาะ นี่ผมก็ได้ใส่ไปแล้วครับผม เป็นหมายลักษณะนี้แหละครับผม เหยื่อก็เป็นเหยื่อเก่าครับ ที่ผมนำมาใส่เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดติดตามคลิปเก่าๆ มาก็สิรู้ครับผมว่าผมใส่เหยื่อหยังเนาะพี่น้องเนาะ เป็นโครงไก่ผสมฮำอ่อนแล้วก็ผสมไข่เนาะพี่น้องเนาะ สูตรไข่เข้าดีแล้วพี่น้องเด้อ เอาไข่ผสมนำ เห็นบ่ครับ ปลาน้อยปลาเล็กมา เริ่มมาชุมนุมแล้วครับผม เนาะ บริเวณตุ่มเฮาเนาะ แต่ผมก็บ่รู้ว่ามันสิเข้าหรือบ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ครับ ไปเบิ่งย้อนคลิปเบิ่งเก่าๆ ก็ได้ครับผม ที่ผมมาดักในภูในเขาเนาะ พี่น้อง หมายของเฮา หมายนี่ก็ยังบ่เคยมาครับผม มา เฮาดักกันเลยครับ อันนี้ก็เป็นหลังสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ หลังเลิกงานมาผมก็พาพี่น้องมาใส่ดักปูดักปลาไปซั่นแหละครับพี่น้อง นี่ครับ หมายของเฮา นำเขานำนั่นนะครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเฮาจะมาลุ้นนำกันครับผม ว่าเฮาสิได้หยังบ่พี่น้องเอ้ย กับหมายนี้เนาะ มาครั้งแรกคือกันครับผม เอา เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าลุ้นนำกันครับ โอ้ พี่น้อง เมื่อคืนนี่ฝนตกครับผม น้ำป่าไหลลงมาครับผม ตุ่มเฮาสิเห็นบ่พี่น้อง มึงดูนะ น้ำแดงลงมาเลย โอ้ พัดหนีไปเลยวะ ตุ่มเฮาพี่น้องเอ้ย ปะโถ ปะโถ น้ำมาครับผม ครับ เมื่อวานนี่น้ำบ่มี เมื่อคืนนี่ฝนตกครับผม น้ำมาบัดนี้ โอ้ย เห็นตุ่มมาเนาะพี่น้องเอ้ย ลุ้นนำกันครับ นี่ครับพี่น้อง ไปลุ้นนำกันครับผม นี่ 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 นี่ครับ น้ำมาครับ เมื่อคืนนี่ฝนตกครับ น้ำป่าไหลครับ ลุ้นนำกันครับ ว่าเฮาสิได้บ่ครับพี่น้อง นี่ครับ ลุ้นนำกันครับ ฝนมาครับผม เมื่อคืน ปลาครับ ครับ ปลาทั้งปูครับ โอ้ ขาด ขาดออกเลยครับผม พี่น้อง ปูครับ ปูออกเลย โอ้ นี่พี่น้อง ปูออกครับผม ขาด ขาดครับ ขาด ปู ครับ ปลา เก็บครับผม ขออนุญาตเก็บก่อนครับ ผมใส่ไปพุ่นเนาะ พุ่น ตุ่มไหลน้ำน้ำมาครับผม ลงมาพี้ครับ อยู่พี้เลย หงายปางงางเลยพี่น้อง ย่านบ่มีหยังดอกครับ เข้าแล้วครับนี่ ลักษณะนี่พี่น้องเอ้ย อู้ พุ่น มีหยังเลยครับ อู้ พลาดแล้วครับ เฮามื้อนี้ มีปลากับปูนี่ครับ ปู มีอยู่ตัวหนึ่งครับผม โอ้ เสียดายครับ น้ำมาครับ ครับพี่น้อง หลังนี้ นี่ครับ นี่เขาเฮาบ่พี่น้อง โอ้ มีแต่หญ้าเต็มเลยครับผม กินนำกันครับ นี่เขาพี่น้องหลัง โอ้ นี่เลยครับผม แต่ใบไม้กับปูตัวหนึ่งครับผม นี่เห็นปูครับ น้ำมันมาครับผม เสียดายครับ ครับพี่น้อง หลังนี้เขาหลายครับผม ปูปลาครับผม หลังนี้เขาหลายอยู่ เห็นว่าปู มีแต่ปูเลยครับผม อีกตัวหนึ่งครับ ปูเขาหลายครับหลังนี้พี่น้อง เสียดายครับผม ผุ่นพกโอโยเลยพี่น้องเอ้ย ผุ่นพกโอโยเลยครับหลังนี้ ทั้งปลาทั้งปูครับ เสียดายครับผม น้ำมาก่อน เอ้ย เสียดายครับ นี่ปลาเขาอยู่ครับผม หลังนี้ปลาเขาอยู่ แล้วก็มีปูครับ มีปูนำ นั่นครับ เห็นบ่ปู ถ้าตุ่มเฮาบ่ปีนนี่ คิดว่าสิได้หลายอยู่ครับพี่น้อง ไม้นี่มีอยู่ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้า เดี๋ยวผมสิพามานั่นเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็คือสิจบส่ำนี้แหละครับผม ในป่าในเขาจั่งซี้เลยครับ นี่ครับพี่น้อง แบบนี้เลย ที่ผมมาใส่เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เลยกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม ในป่าเนี่ยนะครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม มาแก้มือครับพี่น้อง สวัสดีครับ ไปแล้วครับผม